สวัสดีครับ หลายวันก่อนนะครับออมมี่เพิ่งไปตัดผมมานะครับ ก็เลยมี คำศัพท์นะครับมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ซึ่งการที่เราไปตัดผมนะครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเราไม่สามารถที่จะตัดได้ด้วยตัวเองใช่ไหม ก็จะมีคนที่มาตัดให้เราหรือที่เราเรียกกันว่าช่างตัดผมเนาะ เอาโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับออมมี่จะมีประโยค 2 ประโยคนะครับ มาเปรียบเทียบให้ทุกๆท่านฟังกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ประโยคแรกนะครับ ฟึบ I cut my hair. I cut my hair นะครับ ก็คือฉันตัดผม แต่เป็นการตัดด้วย มือของเราเอง ก็คืออ๋อมีตัดผมเองนั่นแหละ เอากรรไกรมาเลยแล้วตัดชึบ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 ผมก็อาจจะแหว่งบ้าง ด่างๆบ้าง อันนี้คือการตัดด้วยตัวเองก็เป็นประโยชน์ง่ายๆก็คือประธานก็คือ I cut C U T ก็แปลว่า ตัดเนาะ cut my my ก็คือการแสดงว่าเป็นของฉัน my car รถของฉัน my hair ก็คือผมของฉันนั่นเอง คราวนี้ประโยคอย่างที่สองก็คือ การจ้างวานให้ใครบางคนทำบางสิ่งให้เรา อาจจะเป็นจ้างให้เขาตัดผมให้เรา ก็คือไปจ้างช่างตัดผมให้ตัดผมให้เรานั่นแหละ หรือว่าจ้าง ช่างซ่อมรถให้ซ่อมรถของเราให้ แล้วมาดูประโยคนี้กัน ก็จะเป็น I have my hair cut. I have my hair cut ก็จะแปลว่า ฉันจ้างช่างตัดผมให้ตัดผมให้ฉัน ประโยคนี้มีโครงสร้างง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก็คือ ประกอบไปด้วย 1 subject subject ก็คือประธานเนาะมีอะไร I you we they he she it ก็ว่ากันไป I และคราวนี้ก็ตามด้วยคำว่า have ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์ has เอกพจน์ หรือใช้คำว่า get ก็ได้ G E T ตามด้วย object object ในที่นี้ก็แปลว่า กรรมนะครับ อาจจะเป็น my hair ผมของฉัน my car รถของฉัน อะไรแบบนี้ ส่วน แล้วก็สุดท้ายก็คือตามด้วยสิ่งที่ออกจะ เรียกยากสักนิดหนึ่งเขาเรียกว่า past participle หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า กริยาช่องที่ 3 นั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้ เรามาแยกองค์ประกอบว่า ในประโยคที่ออมมี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ มันมีอะไรบ้างที่เข้าโครงสร้างนี้นะครับ เริ่มจากอันแรก subject subject ของเราในที่นี้ก็คือ I แปลว่าฉันเนาะคราวนี้ I ก็ต้องตามด้วยอะไรครับ have has หรือว่า get I ก็ต้องตามด้วย have หลังจากนั้น object object ในที่นี้ก็คือกรรม กรรมในที่นี้ก็คือคำว่าผม my hair แล้วก็กริยาช่องที่ 3 ของเราในที่นี้นี่กริยาช่องที่ 3 ของเราในที่นี้นะครับ cut แต่คราวนี้ความพิเศษของคำว่า cut ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นช่อง 1 ช่อง 2 หรือว่าช่อง 3 มันก็จะใช้รูปเดิมก็คือ cut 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 เราก็เลยไม่เห็นความแตกต่างนะครับ ออมี่ก็เลยจะขอยกประโยคอย่างที่ 2 เพื่อที่เพื่อนๆนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างว่า เฮ้ย ไอช่องที่ 3 มันเปลี่ยนรูปอย่างนี้นะ ประโยคนี้ก็คือI had my car
ก็คือ
repaired ฉันจ้างช่างให้มาซ่อมรถให้ฉัน รถของฉันอาจจะแบบพังอะไรแบบนี้ยางรั่วอะไรก็ว่าไป ประธาน subject ก็คือ I แต่คราวนี้มันเป็นอดีตเราก็เลยใช้คำว่า had had h a d had object ในที่นี้ก็คือคำว่า car my car ก็คือรถของฉัน จะสังเกตว่าคำว่า repair คราวนี้จะเห็นตัวอย่างชัดหน่อยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเติม ed ช่องแรกของคำว่า repair ที่เป็น ed ก็จะเป็น repair เฉยๆ r e p a i r repair ก็แปลว่าการซ่อมอะไรแบบนี้ แต่คราวนี้มันอยู่ในรูปของช่องที่ 3 ก็กลายเป็น repair เติม ed คำที่ออกเสียงเป็นตัว r r n y m ออกเสียงแบบก้องๆหน่อย คำที่ลงท้ายด้วย ed จะออกเสียงเป็นดอเด็ก เป็น repaired repaired ออกเสียงดอเด็กแบบนิดนึง เรามาลองทวนประโยคเมื่อกี้ใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น I had my car repaired โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำประโยคนี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ